ครับก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนคือเก่าครับ ก็ห่างหายกันไปโดนเนาะครับ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะครับช่วงนี้ เสร็จงานแล้วงานก็ล้างรถเก็บเนาะครับ คันช่วงเฮ็ดงานก็บ่ค่อยได้ถ่ายครับพี่น้องยากหลาย ครับสภาพหลังจากล้างไว้แล้ว โรตารี่ก็ล้างไว้เนาะครับ ครับมื้อนี้ผมก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะครับ มาแนะนำพี่น้องเนาะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่นมีรถไถเนาะ ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะครับ บ่ถือว่าสอนกันเนาะ ความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะครับ ครับวันนี้ผมก็สิมาเว้าเรื่อง อุปกรณ์ต่างๆเนาะครับ หลังจากที่เราแล้วงานนาเสร็จงานนาเนาะครับ งานนางานไร่เสร็จแล้วนะครับ วิธีล้างอุปกรณ์เก็บอุปกรณ์นะครับ ครับ สังเกตเบิ่งเนาะครับพี่น้องผมสิล้างออกให้เกลี้ยงเบิดเลยเนาะครับ คือหลังจากแล้วงานนาก่อนสิเก็บรถนะครับ อุปกรณ์ทั้งเบิดนี่ให้ถอดเลยเนาะครับ แขนลากสองข้างนี่ก็ถอด ถอดออกมาเลยครับ ถอดออกมาเลยครับ ถอดออกมา ถอดออกมา แล้วก็เอาน้ำมันเครื่องชโลมไว้เนาะครับ น้ำตะไคร้มื้อนี้ชโลมไว้ น้ำสลักมื้อนี้เอาน้ำมันเครื่องทาไว้ น้ำตะไคร้มื้อนี้ก็เอาน้ำมันเครื่องทาไว้เนาะครับ นี่ก็น้ำมันเครื่องทาไว้ อัดจระบีไว้เบิด น้ำมันเครื่องทาเบิดเนาะครับ ผม ผมสิถอดออกมาเบิดเนาะครับ สลักม้วนนี่ถอดออกเบิด โซ่ข้างก็ถอดออกมานะครับ ถอดออกมา มาเอาน้ำมันเครื่องล้างไว้ชโลมไว้นะครับ โซ่ข้าง น้ำสลักน้ำนี่ถอดออกมาเบิดนะครับ น้ำสลักน้ำมันนี่แค่นี้ก็ถอดออกเบิดครับ สลักข้างนี่ก็ถอดออกมา โซ่ข้างมันนี่ น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องแถวเท้าล้างออกกันละ น้ำมันเครื่องก็ได้ น้ำมันไฮดรอลิกก็ได้นะครับ ล้างออก ถอดออกเบิดครับ แถวนี้ น้ำมันนี่ก็ถอดออกครับ สลัก ถอดออก เขาล้างก่อนนะครับ ล้าง ล้าง เอา ใครมีเครื่องอัดฉีดก็สิล้างง่ายเนาะครับ มีสายยางก็เปิดล้างเอานะครับ ล้างออกให้เกลี้ยง เอาแปรงขัดออกก่อนนะครับ แปรงซักผ้าเก่า หรือว่าแปรงสีฟันเก่าก็ได้นะครับ ขัดออก น้ำเกลียวน้ำหยังมัน เราก็เอาน้ำมันเนาะครับ เอาน้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิกเก่า ชโลม ชโลมแล้วเราก็ไล่น็อตใหม่เนาะครับ ชโลมเบิดทั้งสองข้าง ม้วนมันเป็นม้วนใดมันเป็นเกลียวน็อตขันนี่เนาะครับ เราเอาน้ำมันเครื่องชโลมแล้วก็ขัน ขัน ขันเดินเกลียวก่อนนะครับจักรอบหนึ่ง ครับ ขันให้มันสุดเดินเกลียวให้มันสุดเนาะครับ น้ำมันเครื่องไหลไหลไหลไว้เบิด เพื่อหยังนะครับเพื่อการรักษา อุปกรณ์ของเราเนาะครับม้วนเกลียวน็อตม้วนหยังที่ถ้ามีถ้าเราบ่รักษาแบบนี้ ใช้งานหลายปีไปมัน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 สิปรับโซ่ปรับหยังยากเนาะครับถ้าเราบ่ล้างถ้าเราบ่รักษา ขี้ตมแหน่สนิมแหน่นะครับเพราะว่าผมก็เห็นหลายคันแล้วนะ ถอดออกเบิดเนาะครับ น็อตสองตัวนี้ก็ถอดแต่ว่าสำหรับรถใหม่รถรถที่บ่เคยถอดจักเทื่อนี่อยากถอดยากเนาะครับนี่ แต่ว่าของผมก็บ่ยากเนาะครับขันน็อต ขันน็อตนี่ออกแล้วก็เอาเอากุญแจเลื่อนเนาะครับคาบทั้งลุ่ม คาบทั้งลุ่มเนาะครับคาบทั้งลุ่มแล้วก็หมุนออกค่อยๆเซียนเซียนหมุนออกเนาะครับ มันสิออกเองเนาะครับผม อัดจระบีไว้เนาะครับนี่ก็อัดจระบีไว้ก่อนอัดจระบีนี่เราก็ ขันตัวนี้ขันเกลียวตัวนี้ให้เข้าไปให้มันสุดก่อนนะครับทั้งสองข้าง เราก็จั่งอัดจระบีเนาะครับ จุดอัดจระบีก็มีนี่สองจุดนะครับ แขนกลางนี่สองจุดจุดอัดจระบี แขนยก ข้างขวาสองจุดเนาะครับ แล้วก็ ข้างในเนาะครับ ขาก้ำปูนี่สองจุดนะครับ ข้างซ้ายข้างขวา สองจุด แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับข้างในเข้าไปนะครับพี่น้อง มันอาจสิบ่เห็นนะครับ เป็นตัว อันนั้นเนาะครับ เป็นตัว เขาปั่นเขาเกียร์ปั่น พี ที โอ นะครับเขาเกียร์ พี ที โอ นะครับตัวนั้นก็อัดไว้คือกันนะครับ สำคัญนี่นะครับสำคัญหลักๆคือ มีอยู่ ตัวหมองแขนกำปูนี่นะครับผม สองข้าง ครับอยู่อยู่ใต้อยู่ใต้ อยู่ใต้อันนี้ดำๆนี่แหละอยู่นี่นะครับจุดอัดสองข้าง คือให้เราอัดเลยนะครับอัดไล่น้ำออกนะครับมันสิมีน้ำเข้านะครับ เพราะว่าเราใช้งานเราบ่ค่อยได้ช่วงช่วงหน้าเราบ่ค่อยได้อัดเนาะครับ อัดอัดอัดเข้ามันสิไล่น้ำออกนะครับ ให้มันล้นออกแบบนี้โลดนะครับ ทั้งสองข้างให้มันล้นออกเลย ครับก็อีกจุดหนึ่งเนาะครับข้างหน้า ข้างหน้าครับ นะครับข้างหน้า อัดไว้คือกันนะครับสำคัญนะครับ ครับ ตุ๊กตาคันล้อหน้าครับผม ตุ๊กตาคันล้อหน้าข้างหน้าเนาะครับข้างหน้าก็อัด ข้างหลังนี่ก็คือกันเนาะครับ ข้างหลังนี่ก็อัดเนาะครับ อัดไล่น้ำออกมาเลยครับ อัดไล่น้ำแต่ว่า ข้างหลังนี่จุดอัดจระบีสิอยู่ฝั่งขวามือนะครับแต่ว่าข้างหน้ามันสิอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ นะครับผมก็แล้วก็ลูกหมาก ลูกหมากสองข้างนะครับอัดไว้ ล้างไว้ ล้างแล้วก็อัดนะครับ นะครับผมก็บ่มีหยังหลายนะครับเราก็หมั่นตรวจเช็กรถเราอยู่นำเนาะครับ ระดับหม้อน้ำระดับระดับน้ำในหม้อพักยังน้อยยังหลายบ่เติมไว้นำเนาะครับ หมั่นตรวจเช็กสตาร์ตอยู่เรื่อยเนาะครับอาทิตย์ละเทื่อเนาะครับถ้าเราบ่ได้ใช้งานโดนเราจอดโดนเราบ่ได้ไปไสเราก็สตาร์ตไว้นำอาทิตย์ละเทื่อนะครับก็ก็คือการบำรุงรักษาเล็กๆน้อยๆเนาะครับ เอามาแนะนำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับมื้อนี้แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะครับสิยืดอายุการใช้งานได้ดีกว่ากันได้โดนกว่ากันเนาะครับ ครับผมคลิปนี้ผมก็บ่มีหยังหลายก็ผมก็ขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมนำนะครับ สวัสดีครับ